สวัสดีตอนเย็นวันที่สามสิบตุลาค่ะ ดูไข่อะไรเอ่ย มันสวยสวย มันเป็นเห็ดค่ะ เห็ดเกิดในสวน นี่สวนของเรา เกิดตรงหญ้า สนามหญ้า ดอกสวยมาก นี่ดูค่ะ เดี๋ยวเก็บให้ดูลูกอันนึง มันเป็นเห็ดแชมปิยอง เดี๋ยววันนี้จะเก็บอยู่นะคะ นี่กำลังงามงาม ดูเพื่อนๆ อันนี้เกิดรอบที่สองนะคะ รอบแรกเกิดไปเมื่อประมาณต้นต้นเดือน เออปลายปลายเดือนกันยามั้งที่ฝนมันตกรอบแรกนั้นนะ อันนี้ฝนตกติดต่อกันประมาณ โอ้เป็นอาทิตย์น่ะ คราวนี้เห็ดมันมาเกิด ดูตรงนี้ ให้นับดูว่ามีกี่ดอก นี่เยอะมาก นี่กำลังขึ้น นี่ดูค่ะ เรากินไม่ทันไอ้นี่หรอก เดี๋ยวตัวทากมันก็มากิน แต่เราจะเก็บไปก่อน ที่ทากมันจะมากินหมด มีหลายดอกอยู่นะ เนี่ยดูดอกมันสวยๆ จะเอาไปผัดใส่ไข่ เดี๋ยวตัดขามันดูซิว่าใช่แชมปิยองจริงไหม ถ้าเป็นแชมปิยองนี่ตัดแล้วขาเขาจะไม่เหลือง อืม อันนี้ก็ไม่เหลืองนะ ลองกรีดดู กรีดก็ไม่เหลืองเหมือนกันนะอืม หอมมากเลย มันหอมเหมือนเห็ดฟางนะคะ นี่เดี๋ยวเก็บดอกนี้ ดอกนี้ก็สวย ว้าว สวยมาก จะเก็บแล้วนะ เพราะว่ามันกำลังสวยค่ะ เก็บดีกว่า ไว้นาน ไว้นานกว่านี้ก็ไม่ได้กินหรอก ฉะนั้นเก็บน้องดีกว่า อ้าว วันนี้เดินเหยียบแน่เลย กำลังสวย กำลังสวย เดี๋ยวตรงนี้ด้วย ไข่ตรงนี้อย่างสวยเลยค่ะ มันเกิดเป็นช่อเป็นช่อเลยตรงนี้ดูสิ เก็บ อยากวันนี้นะอยากจะไปเดินเก็บที่กลางทุ่งมากแต่ว่างานมันเยอะมากเลยค่ะมันทำงานไม่ทัน นี่ตรงนี้ มีตรงนี้ด้วย ตรงนี้กำลังขึ้นเลยค่ะนี่ เก็บ นี่กำลังเป็นไข่เล็กๆอยู่ตรงนี้ นี่เห็นขาวๆตรงนี้ด้วย <laughs> ดอกเล็กนิดเดียวเองโอ้ยน่าสงสารจัง แต่เดี๋ยวมีอีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งบานแล้วไปเดินดูตรงมุมอื่นแล้วก็ไม่ไม่มีค่ะมีแค่นี้ เกิดแค่นี้ นี่เห็ดจะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาเก็บดูด้วยนะถ้าถ้าเรา ตัดขาแล้วมันเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะตรงรอยแผลที่ตัดนะ มันกินไม่ได้นะคะเพื่อนๆแต่ตัวนี้ตัดแล้วมันมันไม่เปลี่ยนสีนี่ไงเห็นไหม มันจะยังเป็นสีขาวอยู่ ตัวนี้เป็นเห็ดกินได้ เดี๋ยวไปรวมกับกลุ่มนั้นเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูเห็ดที่กินไม่ได้อีกชนิดนึงมันเกิด มันเกิดตรงตอค่ะเดี๋ยวพาไปดูนะคะ นี่อันเนี้ยมันเกิดอยู่ตรงตอแอปเปิล ไม่แน่ใจว่าเป็นใบแอปเปิลหรือใบแพรใบแอปเปิลค่ะ ใบแอปเปิลค่ะตอแอปเปิล อันนี้กินไม่ได้เด้อนี่ใครไปเห็นนี่สวยๆงามๆนี่ ดูมันเยอะมาก มันกินไม่ได้นะคะ ให้ดูเป็นตัวอย่างอย่ากินเป็นอันขาดนะ เห็ดนี้ ลักษณะเป็นแบบนี้ จริงๆอยากไปเก็บเห็ดที่ในป่านู่นนะคะแต่ว่า ทำงานไม่ทันนะ ก็เลยเออช่างมันเถอะ ปีหน้าฟ้าใหม่ค่อยว่ากันใหม่ ปีนี้ให้เขาอยู่กับธรรมชาติไป นี่อันนี้เห็ดพิษนี่ให้เพื่อนๆดูเห็ดพิษ มันงามมาก อันนี้ก็เป็นเห็ดเหมือนกัน เห็ดหางนกยูง turkey tail อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะ เขาเอาไปทำชาอยู่นะอันเนี้ย แต่เราไม่เคยกินอ่ะ ให้ชมเท่านี้นะจ้าวันนี้ เดี๋ยววันหลังเจออะไรแปลกๆสวยๆเดี๋ยวจะ มาถ่ายให้เพื่อนๆชมอีกนะคะวันนี้ไปแล้วจ้า